สวัสดีครับ วันนี้นะฮะมากันถึง EP หก แล้ววันนี้ วันนี้ EP หก เนี่ยจะเป็นเรื่องของเปิดสองหน้าจอฮะเปิดสองหน้าจอของกราฟอะฮะแต่อยู่ในหน้าจอคอมเราอันเดียวแบบนี้ฮะวิธีการทำนั้นเป็นยังไงฮะไปดูครับ วิธีการค่อนข้างง่ายครับ แต่การที่จะทำแบบสองหน้าจอได้นั้น เราจะต้องสมัครโปรฮะอันนี้เราต้องใช้แพ็กเกจของเสียเงินฮะนะครับต้องใช้แพ็กเกจเสียเงินฮะวิธีการปรับจากหนึ่งกราฟแบบนี้ฮะตอนนี้เราเปิดอยู่ที่ Bitcoin นะอยู่ที่ Bitcoin นะครับ Bitcoin หนึ่งอันนะหนึ่งกราฟ ทีนี้เราอยากเปิดอีกกราฟหนึ่งทำไงฮะเราก็ไปกดด้านบนนี้เลยครับ เลือกแผนผังฮะนี่ครับเห็นไหมครับมันจะมีแผนผังเนี่ยเป็นสัดส่วนอย่างนี้เลยครับมากมายนะฮะเป็นแผนผังที่เราอยากเลือกแต่ประเด็นก็คืออย่างของผมเนี่ยสมัครแบบโปรเฉยๆไม่จำเป็นต้องสมัครโปรที่มันโปรพัดโปรอะไรขึ้นไปสูงๆอะครับผมใช้แค่นี้นะฮะผมใช้อยู่แค่นี้นี่ฮะวิธีการฮะกดไปเลยครับอยากให้เป็นหน้าจอซ้ายกับขวาอย่างเงี้ยกดลงไปฟึบเห็นไหมครับจะขึ้นบิตคอยน์สองอันแล้วทีนี้เราก็คลิกซ้ายมันก็จะมีสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินแบบนี้เลยครับว่าเรากำลังเลือกกราฟด้านซ้ายมืออยู่นะโอเคแล้วเราก็ไปกดด้านขวาครับเราสามารถดูด้านขวาได้เหมือนกันฮะสามารถตีเนี่ยไม่เหมือนกันได้เลยครับเราก็เปลี่ยนเหรียญได้เลยครับสมมุติว่าทางด้านขวานี้อยากให้เป็นทองนะฮะ เอ็ก เอ ยู ยู เอส ดี ยู เอส ดี กดลงไปเลยปุ๊บเห็นไหมฮะทางด้านขวาเราก็จะเห็นกราฟทองแต่ด้านซ้ายเป็น Bitcoin เห็นไหมครับการตีเส้นต่างๆฮะเราก็จะสะดวกมากขึ้นก็คือเราดูสองกราฟพร้อมๆกันเลยในหน้าจอเดียวฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะเราสามารถแบบว่าตีคาดการณ์นู่นนี่นั่นได้เลยสองจอแล้วก็นั่งดูได้เลยครับสองจอแบบนี้อืมนะง่ายมากๆฮะแล้วถ้าสมมติว่าอยากได้สามจอล่ะนี่อยากได้แบบสามจอทำไงฮะกดลงไปเลยครับปึ๊บน่เห็นไหมฮะของผมเนี่ยมันจะอยู่ที่แผนปัจจุบันของผมจะอยู่ที่โปรครับถ้าใครอยากได้สามจอต้องเป็นโปรพัดขึ้นไปฮะแล้วจนถึงพรีเมียมนี่คือโปรแพ็กเกจสูงสุดนะฮะก็ลองดูครับว่าใครสนใจใช้แบบไหนอยากเปิดหลายๆหน้าจอหรือมีอีกเทคนิคนึงนะครับที่ผมอยากจะมาแชร์ก็คือเราเปิดเบราว์เซอร์ตอนนี้ผมใช้ Mac ใช่ไหมฮะผมใช้ Mac เนี่ยผมเปิดเบราว์เซอร์ด้วย Safari หนึ่ง หนึ่งจอแบบนี้เราก็เปิดด้วยเบราว์เซอร์อื่นอย่างเช่น Chrome เราก็สามารถที่จะเปิดได้อีกกลายเป็นว่าเราสามารถเปิดได้สามหน้าจอเลยครับสามหน้าจอสี่หน้าจอได้โดยที่ไม่ต้องสมัครแพ็กเกจครับก็ใช้ได้เหมือนกันหรือถ้าใครมี iPad เราสามารถเปิดกราฟเนี่ย ในหน้าจอคอมพิวเตอร์แบบนี้ แล้วเราก็เปิดใน iPad ได้เหมือนกันครับ ไปอีกเหรียญหนึ่งก็ได้ ทีเนี้ยเราก็จะมีหลายๆจอเอาไว้ดูกราฟได้ฮะ เพื่อไว้สำหรับเฝ้าหรือว่าเราตัดสินใจอะไรเงี้ยจะได้ดูสะดวกมากขึ้นไม่ต้องเปลี่ยนไปกดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา โอเค EP หก นี้ก็สั้นๆง่ายๆฮะ เป็นเทคนิคที่ผมใช้ประจำนะฮะ เป็นเป็นการใช้งานประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ก็จบ EP หก ไปเท่านี้ฮะ ส่วนใครนะฮะสนใจ สนใจความรู้ดีๆนะฮะ ความรู้ดีๆ สาระต่างๆ คำคมนะฮะ การให้กำลังใจ หรืออยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์มาใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ และที่ยิ่งไปกว่านั้นฮะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และก็ไปกดไลค์เพจให้ผมด้วยนะครับ Kanut หนึ่ง percent Trader ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ